สวัสดีครับคุณวรวัจน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสรยุทธครับ
ครับเข้าใจคุณวรวัจน์ต้องการจะสื่อสารว่าเลิกพูดหรือสื่อสารให้เข้าใจว่าแจกแต่เป็นการสร้างเงินแต่ประเด็นสำคัญตอนนี้คือเรื่องเม็ดเงินเนี่ย เม็ดเงินที่จะเอามาใช้เนี่ยคุณวรวัจน์มีความคิดยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
เม็ดเงินเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้เม็ดเงินจากเงิน งบประมาณที่เก็บทุกปี
ใช่ครับ
นะครับ คือเงินที่เรา เก็บภาษี
อืม
นะครับ แล้วโอเค บางปีก็จะมีการกู้เงินเพิ่มเติม
อืม ครับ อืม
แล้วก็มาเป็นเม็ดเงินงบประมาณ แล้วก็ใช้จ่ายไปอยู่ในวงนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
รัฐบาลเนี่ย ก็จะมีการอนุญาตให้หน่วยงานต่างๆ เก็บเงินไว้โดยไม่ต้องนำส่งเข้าคลัง
อืม
นะครับ ซึ่งเม็ดเงินก้อนนี้ ไปฝังอยู่ในหน่วยงานต่างๆเนี่ยจำนวนมากทั้งกองทุนทั้ง
อืม
หน่วยงานต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม
เม็ดเงินก้อนนี้มีอยู่ถึงประมาณ ปีหนึ่งประมาณ 4.8 ล้านล้านนะครับที่ฝังอยู่
อืม
ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการ เอาจากเม็ดเงินนอกงบประมาณนะครับ
อืม
ก็ดึงมาให้หน่วยงาน สมมติว่าทางหน่วยงานมีความต้องการใช้สัก 5,000 ล้าน
อืม
นะครับ ก็บอกว่าเอ้าทางรัฐจะจ่ายให้ 4,000 อีก 1,000 เนี่ยไปเอาจากเม็ดเงินนอกงบประมาณ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องวิธีปฏิบัตินะครับของสำนักงบประมาณโดยปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า เม็ดเงินก้อนนี้เมื่อดูทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ มีอยู่ถึงประมาณ 4.8 ล้านล้าน ซึ่งในแต่ละปีหน่วยงานก็จะเอาไปใช้นะครับ ประมาณ 2.4 ล้านล้านอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งจะเห็นได้เลยครับว่า เม็ดเงินนอกงบประมาณนะครับ ใหญ่กว่างบประมาณที่เห็นอยู่
อืม
นะครับ เป็นเม็ดเงินที่
ถ้าตัวเลขเป็นอย่างที่คุณวรวัจน์บอกนะ
ใช่ครับ
อันนี้ข้อมูลนี้ยืนยันใช่ไหมว่ามีเม็ดเงินประมาณ 4.8 ล้านล้านเนี่ย
ยืนยันครับ ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาเกือบทุกปีนี้ผมชัดเจนครับ
ซึ่งจะ มีมากกว่างบประมาณประจำปีอีก
มีมากกว่าครับ
ครับแล้วยังไงต่อฮะเชิญนะ
ทีนี้ การดำเนินการเนี่ยนะครับ เม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยจริงๆที่อยู่ในภาครัฐทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลควรจะนำมาบริหารจัดการ
อืม
เพื่อเกิดการหมุนเวียนให้อยู่ในระบบเศรษฐกิจนะครับ
อืม
หน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยจะมีความแตกต่างจากภาคเอกชน
อืม
ภาคเอกชนเนี่ยจะแสวงหากำไร
ครับ
แต่ ภาคการเงินภาครัฐเนี่ย
อืม
คือต้องอัดฉีดเม็ดเงินให้เกิดการหมุนเวียนไปในระบบครับ
อืม
แล้วเมื่อทุกคนมีรายได้มีกำไร
อืม
ทุกคนต้องจ่ายภาษีกลับคืนมาเม็ดเงินก้อนนี้คือสิ่งที่รัฐบาลจะได้รับหลังจากที่อัดฉีดเม็ดเงินไปในทุกระบบ
อืม
ทุกโครงการของภาครัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่มีการทำกำไรนะครับ เราเข้าใจกันผิดเลย
อืม ครับ
ถ้ารัฐจะทำกำไร รัฐจะต้องไปตั้งรัฐวิสาหกิจทำไฟฟ้าทำประปา
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าการใช้จ่ายเม็ดเงินงบประมาณออกไปเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโครงการ ที่เราว่าประกันก็ช่างจำนำข้าวก็ช่างหรืออะไรก็ช่างหรือโครงการที่อัดฉีดช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าช่วยเหลือกลุ่มต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการไปเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพื่อกลับมาเป็นภาษีครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐเนี่ยนะครับสามารถนำเม็ดเงินที่ฝังอยู่ในหน่วยงานต่างๆจำนวนมากเลยนะครับสามารถจับเข้ามาหมุนเวียนคล้ายๆกับเป็นระบบธนาคารนะคือสามารถใช้เป็นครอบครัวขึ้นเนี่ย
อืม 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 พูดตรงๆคือยืมมาก่อนถูกไหมฮะคุณวรวัฒน์
ไม่ต้องยืมครับเอามาได้เลยครับเพราะเป็นของรัฐอยู่แล้วครับ
อืม อืม ไม่ผมหมายถึงมันจะมีกองทุนเช่นกองทุนวายุภักษ์มีกองทุนประกันสังคมผมสมมตินะ
เพียงแต่ว่าปกติเนี่ย
มี
ครับ
เงินลงทุน รัฐวิสาหกิจอย่างเช่นกฟผสมมติเนี่ย ก็ต้องเขามีแผนของเขาอยู่เขามีเงินของเขาก็ต้องยืมเข้ามาแล้วค่อยตั้งงบประมาณไปคืนเขาอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
จริงๆพวกนี้เขามีอยู่ 4.8 ล้านล้านนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้อยู่จริงๆแค่ 2.4 เอง
อืม
เงินที่ฝังตัวนอนอยู่เลยไม่เคยใช้เลยนะครับ
อืม
เฉลี่ยมาเลยนี่คือ 2.4 ล้านล้านครับนอนอยู่ไม่เคยใช้เลยครับ
อืม อืม อ่า แล้วทำยังไงให้เอามาใช้ได้ฮะ
ก็เพียงแต่ว่าในงบประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าปกติถ้าเขาใช้ 5,000 ใช่ไหมครับเราบอกว่าคุณไปใช้เงินนอกงบ
อืม
1,100 รัฐจ่าย 4,000 ก็แบ่งกันไปครับเอาคุณจะเอาเงินนอกงบที่มีอยู่เยอะเนี่ยเอา
อืม อืม อืม
2,500 รัฐ จ่ายงบประมาณเพิ่มอีก 2,500 ก็แบ่งครึ่งกันนะครับแบบนี้ก็สามารถดึงเงินพวกนี้เอามาใช้ได้ก่อน
อืม อืม อืม
นะครับ
อืม ข้อกฎหมายมันมีปัญหาไหมล่ะ
ไม่มีครับ
อืม
จริงๆ กรรมาธิการงบประมาณก็สามารถดำเนินการได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเวลากรรมาธิการเห็นว่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ย มี2ขั้นตอนครับ
อืม
ขั้นตอนที่1คือสำนักงบประมาณเห็นว่ามีเงินนอกงบประมาณมากนะครับก็จะ
อืม
จัดสรรเม็ดเงินให้น้อยลงโดยที่เหลือก็ไปใช้เงินนอกงบประมาณอันที่2คือกรรมาธิการงบประมาณเห็นว่า
อืม อืม
นะครับมีเงินนอกงบประมาณมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จัดสรรเม็ดเงินให้น้อยลงกลับไปใช้เงินนอกงบประมาณ
อืม อืม อืม
ได้ทั้งสองขั้นตอนครับ
อืมคุณวรวัฒน์ลองยกตัวอย่างสมมติกองทุนไหนหรือเงินงบประมาณตัวไหนวิธีใช้เป็นยังไงให้เห็นภาพสักหน่อยเป็นยังไงลองยกตัวอย่างในฐานะเคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
สมมุติว่า
อืม
เงินกองทุนความปลอดภัยทางถนนเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
ปกติเราไปเก็บจากป้ายทะเบียนรถเนี่ย
ใช่ครับ
พวกนี้เก็บมาก็ไปกองอยู่ที่กรมการขนส่ง
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ ก็จะใช้ไปเฉพาะว่าในภารกิจของกรมการขนส่งทีนี้
ใช่ครับ
ถ้าเรามองเห็นว่าในภารกิจนี้ สามารถไปแทนที่ความปลอดภัยทางถนนมาเอาจากเม็ดเงินก้อนนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็บอกว่าหักไปใช้เงินนั้นก้อนนั้นสิคุณเอาเงินไปน้อยลง
อืม อืม
แบบนี้ก็ได้ครับ
อืม
ซึ่งเงินพวกนี้ก็เป็นเงินเก็บไปกลายเป็นความคล่องตัวของส่วนราชการโดยที่ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สภาผู้แทนตรวจสอบไม่ค่อยถึงนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้มัน โปร่งใสขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
รัฐก็ควรจะดึงเงินไปนี้ ออกมา มากขึ้นครับเพื่อจะไปชี้แจงว่าเงินส่วนนี้จะใช้จ่ายอะไรนะครับ
อืมอืม
แต่ต้องยอมรับนะครับจริงๆแล้วเงินก้อนนี้เป็นความคล่องตัวของเขาครับที่เขา เก็บมาแล้วเนี่ยเขาไม่คืนเลยนะครับเขาเก็บไปใช้จ่ายเขาเองนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารเม็ดเงินนะครับถ้าหากเราบอกว่าเราเป็นรัฐบาลนะครับแล้วเราจะนำเม็ดเงินมาบริหารเนี่ย
อืม อืม อืม
เม็ดก้อนนี้เป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่นะครับที่สามารถนำมาบริหารได้
อืม
โดยที่สามารถ คนใช้ก็ต้องยับยั้งชั่งใจนะครับว่าจะเอาไปใช้โดยปราศจากการตรวจสอบหรือตรวจสอบน้อยเหมือนอย่างที่เคยเป็นเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้นะครับ
อืม มันไม่ผิดวัตถุประสงค์ของเงินนอกงบประมาณตัวนั้นตัวนั้นเหรอคุณวรวัฒน์ครับ
ตามปกติเขาทำอยู่แล้วนะครับ ตามปกติเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วเพราะว่า ทางสำนักงบประมาณก็เป็นคนจัดการเองอยู่แล้วว่าให้มากให้น้อยนะครับวันใดที่รัฐบาลเห็นว่าเราต้องการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบมากขึ้นเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนเนี่ยนะครับเพื่อกระตุ้นระบบเศรษฐกิจก็สามารถที่จะบริหารจัดการเม็ดเงินเหล่านี้ได้ครับ
หมายถึงปกติแล้วอันนี้ผมไม่มีความรู้ สำนักงบประมาณมีหน้าที่บริหารจัดการเรื่องพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้วเหรอฮะ
เป็นปกติอยู่แล้วครับ
หมายถึงในแต่ละปีเขาก็จะดูว่า นโยบายตัวนี้เอาเงินนอกงบประมาณของหน่วยนี้กองทุนนี้ตัวโน้น เอามาทำให้ฟังก์ชันหน้าที่นี้แทนเงินงบประมาณมันทำกันอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ
เป็นปกติอยู่แล้วครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับผิดวัตถุประสงค์ต้องไปแก้กฎหมายอะไรยังไงสิครับ
มีเฉพาะบางตัวเท่านั้นเองครับที่ต้องแก้กฎหมายนะครับแต่ส่วนใหญ่ ถ้าจะแก้อย่างมากก็เป็นแค่ระเบียบกระทรวงการคลังครับจะมีอย่างเช่นกองทุนน้ำบาดาลอันนี้เป็นกฎหมายนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าหากว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็สามารถดำเนินการได้ เป็นแค่แก้ระเบียบของกระทรวงการคลังครับถ้าว่าจะเอากันจริงๆนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ
อืมแต่โปรเจกต์นโยบายนี้เนี่ยมัน560,000 ล้าน มันก็ต้องไป ดูตรงโน้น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 แล้วกำหนดเป็นนโยบายว่าจะขอดึงเงินมาเพื่อจะใช้ในนโยบายเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนั้นเหรอฮะคุณอวรัตน์ครับ
ก็สิบก็เงินไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
ถ้าไปดูเม็ดเงินงบประมาณแผ่นดินในเงิน500,000 ล้านไม่เยอะครับและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่รัฐ
อืม
ส่งเสริมให้เกิดการกระตุ้นอัดฉีดเข้าไปในเงินในระบบเนี่ยผมถือว่าเป็นการกระตุ้น เกิดการใช้จ่ายเกิดการลงทุนต่างๆผมจำได้ครับตอนนั้นเราอัดฉีดเม็ดเงินกองทุนหมู่บ้านนะครับเข้าไปในหมู่บ้าน
70,000 ล้าน อืม
นะฮะแล้วก็เราก็เกิดโครงการโอท็อปนะครับก็เกิดการสร้างงาน
อืม อืม
ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับแต่ละอัดฉีดตรงไปที่ประชาชนเลยนะครับและเราก็มีโครงการซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืมอืม ครับ
ที่จะมีการอบรมพัฒนาสินค้า มันเป็นโครงการที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับแต่ว่าคนไหนที่มีความจำเป็นในการต้องนำไปบริโภคก็นำไปบริโภคแต่คนไหนที่ต้องการจะนำเม็ดเงินตัวนี้ไปลงทุนรัฐก็สามารถให้ทางธนาคารของรัฐเนี่ยนะครับให้เม็ดเงินเพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะครับในการที่สมมติว่าจาก10,000ก็ให้กันเป็น100,000เอาไปลงทุนเอาไปรวมกลุ่มกันเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจคือถ้ารัฐมุ่งหวังเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยรัฐทำได้นะครับ
อืม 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 ครับ อืม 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 อืมอืมเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากคุณวรวัจน์สามารถจะบริหารจัดงานหาแหล่งเงินได้จากเงินงอกงบประมาณโดยใช้วิธีบริหารปกติฟังดูอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
จริงๆใช้วิธีปกติเลยครับเพียงแต่ว่า
อืมอืม
คนดำเนินการ มาสนใจ ระบบการเงินระบบงบประมาณสักนิดหนึ่งก็จะเข้าใจเลยครับ
อืมอืมอืม อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลคงดูสูตรนี้อยู่หรือเปล่าคุณวรวัจน์ครับ
ก็คงดูอยู่ส่วนหนึ่งครับ
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยพยายามดูว่าอะไรทำได้เร็วนะครับ
อืม
จะบริหารงานอย่างไรจริงๆถ้าหากว่าบอกว่าไป ดำเนินการเรื่องนี้เดือนเมษาเนี่ยผมว่าปัญหาที่จบเลย
อืม อืม
นะครับเพียงแต่ว่า คือยังไงตอนนั้นนะครับถ้า ในส่วนของกรรมาธิการงบประมาณปีนี้เนี่ยนะครับผมต้องเรียนว่า
อืม
งบประมาณถูกใช้แค่6 เดือนนะครับ
อืม
งบประมาณ1 ปีเนี่ย
อืม
นะครับเนื่องจากออกช้าจะเข้าสภามกรานะครับแล้วก็จะไปใช้ได้ประมาณกลางเดือนเมษาจะมีเวลาใช้เม็ดเงินงบประมาณจริงๆเพียง5
อืม อืม ใช่ครับ
เดือนครึ่งเองเท่านั้นเอง
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเงินอีกครึ่งปีเนี่ยครึ่งหนึ่งจะไม่ถูกใช้จะถูกใช้เงินพลางก่อนเฉพาะในส่วนที่เป็นเงินเดือนหรือว่าเงินที่ใช้จ่ายจำเป็นแต่โครงการต่างๆต้องเลื่อนไปนะครับปีนี้จะถูกเลื่อน ไปจ่ายในหลังจากเดือนเมษาปี 67นะครับแล้วก็ปี 68
ใช่ฮะมีเวลา 5 เดือน อืม
เพราะฉะนั้นจะมีเม็ดเงินอีกจำนวนหนึ่งครับที่ต้องถูกเลื่อนและไม่ได้ใช้ เม็ดเงินเหล่านี้จะถูกกลับเข้ามาในวงเงินงบประมาณแผ่นดินครับ
อืม ก็คือทุกวันนี้เนี่ยเราใช้เงิน บางก็พวกค่าจ้างรายจ่ายประจำเหมือนกับงบประมาณเก่าไปพังก่อนแต่มันจะมีงบลงทุนซึ่งยังไม่ได้ใช้เลยที่เป็นของใหม่เนี่ยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับงบลงทุนและงบที่เป็นโครงการใหม่ใช้จะไม่ได้ใช้เลยครับ
เพราะฉะนั้นคุณวรวัจน์ก็มองว่านี่ยังเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งถึงเวลามันเหลือเวลาแค่5 เดือนมันยังไม่สามารถใช้โครงการใหม่อะไรทันก็มาใช้ดิจิทัลวอลเล็ตที่ว่านี้ได้ถูกไหมฮะ
สบายเลยครับ
อันนี้เป็นมุมคิดว่ามีทางออกเรื่องแหล่งเงิน
มันเห็นชัดอยู่แล้วครับยังไงตัวนี้ก็ต้อง ยังไงก็ใช้จ่ายไม่ได้ครับสมมติโครงการก่อสร้างนะครับ
อืม อืม
100 ล้านเนี่ยนะครับ ถ้าปกติ 12 เดือนแต่อันนี้เหลือ 6 เดือนก็เหลือแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งต้องมาใช้ในปี 68 อยู่แล้วเพราะฉะนั้น50 ล้านต้องส่งคืนครับ
อ๋อ อาจจะเป็นช่องว่างก็ได้นะ
ครับ
หมายถึงว่าช่องว่างของงบประมาณที่มีเงินที่ใช้ไม่ทันน่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นฟังดูคุณวรวัจน์เนี่ยมั่นใจแล้วมีทางออกทีนี้กลับมายังไงนะให้พรรคเพื่อไทยสื่อสารกันให้ตรงไปตรงมาสักทีว่าไม่ใช่แจกเงินนี่คืออะไร
คืออย่างนี้ครับ การจ่ายเงินดิจิตอลนะครับต้องถามว่าทำไมต้องเป็นเงินดิจิตอล นะครับ เงินเนี่ยถ้าเราใช้จ่ายเป็นธนบัตรตามปกติเนี่ย การหมุนเวียนของเงินเนี่ยจะช้า นะครับแล้วก็ไม่มีความคล่องตัว แล้วก็จะทำระบบธนาคารทำระบบอะไรนี่ยากมากเลย แต่ว่าที่สิ่งที่ธนาคารทำอยู่ทุกวันเนี่ย ตัวเงินที่ฝังอยู่นอนอยู่เนี่ยทางธนาคารก็เอาเงินเหล่านั้นนะครับเอามาทำเป็นระบบเงินดิจิตอลเพื่อหมุนเข้าหมุนออกกู้ยืมเงินหมุนพอมันหมุนเร็วขึ้นเนี่ยนะครับการหมุนเร็วขึ้นเนี่ย การทำรอบของเงิน ในการหมุนเวียนจะทำให้เร็วขึ้นนะครับการจ่ายเข้าจ่ายออกจ่ายเข้าจ่ายออกเม็ดเงินงบประมาณของภาครัฐก็เหมือนกันครับอยู่ในแบบเดียวกันเลยวันนี้จ่ายช้ามากจะจ่าย3 เดือน5 4 เดือน5 เดือนแต่ถ้าเกิดจ่ายไปปั๊บเนี่ย คนก็รับปุ๊บก็จ่ายคืนมาพอรับก็รับก็จ่ายคืนมาทีนี้ การทำระบบดิจิตอลของภาครัฐเนี่ยนะครับมีความแตกต่างจากระบบธนาคาร ระบบธนาคารนะครับประโยชน์จะตกอยู่ที่ธนาคาร จะตกอยู่ในส่วนนั้นแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการเงินภาครัฐเนี่ยนะครับ ต่อไปการโอนเงินเนี่ยทางคุณสรยุทธจะโอนเงินไปก็ไม่ต้องไปผ่านในระบบธนาคารจะเป็นบล็อกเชน จะเป็นระบบบล็อกเชนของประชาชนทุกคนเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนเนี่ยจะมีบัญชีที่เป็นของตัวเอง นะครับและเชื่อมต่อกันทั้งประเทศจะโอนเงินข้ามประเทศจะสั่งซื้อสินค้าข้ามประเทศจะเกิดกิจกรรมทางการเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถดำเนินการได้เลยนะครับ แทนที่ทุกวันนี้เราจะทำอะไรเราก็ไปติดระบบธนาคารจะขอวงเงินกู้โอ้โหต้องรอ3 เดือน6 เดือนมีเครดิตไหมอะไรไหมคือเท่ากับว่าวันนี้ <coughs> ระบบส่วนใหญ่ไปผูกติดอยู่กับระบบธนาคารถึงแม้จะเร็วขึ้นนะครับ แต่เราเห็นไหมครับแกปดอกเบี้ย แกปดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยนะครับเราจ่ายเรารับดอกเบี้ยแค่ 1% แต่เราจ่ายเงินกู้ 7% อะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่ารัฐสามารถเอาระบบบล็อกเชนกลับมาใช้ได้เนี่ยนะครับความคล่องตัวเหล่านี้จะทำให้ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าใช้จ่ายทางการเงินค่าใช้จ่ายทางการบริหารงานต่างๆเนี่ยลดลงอย่างมหาศาลเลยนั่นคือประโยชน์อนาคตของคนไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับภายใต้ระบบ ดิจิตอลครับ
อ๋อบล็อกเชนที่ว่านี้นะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือ
เราต้องดูประโยชน์ของมันก่อนนะครับ
อันนี้คือวางรากฐานระบบ การเงินดิจิทัลให้กับประเทศอย่างที่คุณอย่างที่เพื่อไทยพยายามจะบอกถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องใหม่นะครับคือบางครั้งเรื่องใหม่เราเรียกนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นเราไปอธิบายว่าเราจะทำระบบการเงินเราจะทำอะไรเนี่ยประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเราก็ดึงมาบอกว่าโอเคนะรัฐจะเป็นคนกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้นะครับด้วยการแจกเงินดิจิตอล แต่จริงๆแล้วมันคือการวางระบบการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีความคล่องตัวสูงนะครับให้กับประชาชนแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อ คนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินไม่มีเงินนะครับทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างธุรกิจใหม่เกิดการทำมาค้าขายเกิดการค้าขายไม่เพียงแต่ภายในประเทศไทยครับวันนี้เราจะ ปิดช่อง เราจะขยายคอขวดเราจะทำปีคืนกฎหมายเราจะทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินที่มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคต จะเห็นว่าวันนี้คนไทยเนี่ยที่ค้าขายกับต่างประเทศนะครับจะเป็นคนส่วนบนของประเทศเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นแต่คนส่วนใหญ่ที่เป็น SME หรือว่าเป็น คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำมาค้าขายกับต่างประเทศได้ด้วยติดข้อจำกัดติดกลไกติดกฎหมายติดเต็มไปหมดเลยตอนนี้เราจะทำการปรับระบบนะครับเขาเรียกว่าเป็น กระบวนการของ Digital Transformation คือปรับระบบ ทุกอย่างให้เป็นดิจิตอลทั้งหมดมันก็เกิดความคล่องตัวที่เร็วขึ้นนะครับต่อไปคนไทยจะทำการซื้อขายกับต่างประเทศจะโอนเงินเนี่ยโอนไปได้เลยครับไม่ต้องไปผ่านระบบธนาคารต่างๆแต่เพราะระบบต่างๆมีความคล่องตัวขึ้นทีนี้ถามว่า แล้วการหลอกลวงล่ะเราปิดได้ไหมถ้าเป็นในระบบธนาคารวันนี้พอมี call center นะครับโดนโกงไปไม่รู้เงินไปไหนใครโกงไปเอาคืนไม่ได้นะครับแต่ถ้าไปอยู่ในระบบของบล็อกเชนแล้วเนี่ยนะครับเม็ดเงินก้อนนี้โอนไปในประชาชนคนไหนที่มีเลข13หลักเราตามได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นการโกงการทุจริตหรือว่าใครมีเงินสีเทาหรืออะไรเนี่ยมันจะถูก ตรวจสอบได้ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ ระบบดิจิตอลจะทำได้ครับ
อันนี้หมายถึงวางไปในอนาคตที่จะปูทางไปสู่จุดนั้นเลยนะ
เรามองไปในอนาคตครับว่าเราจะทำอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราเริ่มต้นเนี่ย เราอาจจะบอกว่าเริ่มต้นด้วยแบบนี้นะแต่จริงๆเป้าหมายของเราเนี่ยคือเราจะปรับระบบการบริหารจัดการรัฐบาลเราถึงจะเรียกของเราว่าเป็นรัฐบาลดิจิตอลที่แท้จริงนะครับโดยกระบวนการจัดระบบดิจิตอลใหม่ครับ
ครับอ่ะไว้มีโอกาสได้คุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมแต่วันนี้เบื้องต้นเม็ดเงินมีระบบนี้เป็นการวางรากฐานที่ไม่ใช่เฉพาะการแจกเงินแต่กำลังสร้างระบบเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารการเงินของประชาชนประมาณนั้นนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ขอบคุณมากคุณวรวัฒน์เช้าวันนี้ตรวจสอบตรงนี้ก่อนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณสรยุทธครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะเรื่องเงินนอกก็ประมาณนี้น่าสนใจนะไอเราก็ไม่มีความรู้นี้ต้องพูดกันตรงๆ
ค่ะ
แต่ก็บอกว่ายืนยันว่าทำได้และสำนักงบประมาณทำเป็นปกติ
เป็นวิธีบริหารปกติ
ฟาระนี้คุณแบ่งไปทำสัก 5,000 ล้าน คุณแบ่งไปทำสัก10,000 ล้าน คุณแบ่งไปทำสักเท่านี้ และข้อที่สองงบประมาณมันจะออกมาเนี่ยเหลือเวลา5 เดือน ก็จะมีเงินที่ใช้ไม่ทันอะไรประมาณอย่างนั้น ไว้มีโอกาสคุณได้พูดคุย วันนี้เนี่ยสนใจกับเรื่องนี้ผมก็ตอบสนอง